ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมลักกี้โอเคนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาสอน ทุกอันนี้ สอนหมัดนะครับ ทุกหมัดนะครับในคลิปเดียวเลยนะครับ ผมเพราะว่ามีคนขอมานะครับ ส่วนเรื่องชนะคอมนะครับ ผมต้องเป็นรออีกคลิปหน้านะครับ ผมนะ เดี๋ยวกดเกิดก่อน ผมจะไม่พูดนะครับ ตอนสอนนะผมจะพูดทีเดียวเลยอย่าคิดมาเร็ว
ตวงนอน
กูจะต้องรีบอันนี้ นะครับผมนะ เฮียเนี่ยมึงแป๊บนึงนะเดี๋ยวกู มือแป๊บนึง ครับหลอกว่ามือนะครับผมนะ เฮ้ยอย่าพึ่งดีกูมืออยู่ นะครับผม อาจจะมีคำพูดแทรกๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมนี่ผมง่วงนอนแล้วนะครับ พอดีนอนดึกนะครับผมนะ ขั้นแรกนะครับผมจะใช้หมัดจรวดนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะทิ้งลูกศรไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะ ลากตามลูกศรผมเลยนะลากตามลูกศรลากลงลากลงลากขึ้นลากลงลากขึ้นก็จะเป็นหมัดจรวดนะครับผมนะหมัดนี้นะครับซัมดีเขานิยมใช้กันนะครับผม ส่วน หมัด หมัดธรรมดานะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเนี่ย หมัดธรรมดาใช้ในการจบ จบนะครับ ย้ำนะครับว่าใช้ในการจบนะครับเลือดคุณต้องมีมากกว่าครึ่งนะครับมีหรือครึ่งก็ได้นะครับ แล้วเลือดศัตรูมีน้อยๆนะครับผมนะใช้ในการจบนะครับเน้นชัวร์นะหมัดนี้ อ่า โทมัสก็ได้มา โทมัสมาต่อยกูดิเฮียยาคีมันไม่เอาอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวผมโทรหากระสอบทรายผมก่อนนะครับแป๊บนึงนะ ผมโทรหากระสอบทรายผมแป๊บนึง ช่วยติดต่อ ฮัลโหลยาชิ
ฮัลโหลว่าไงครับสุดหล่อ
เฮ้ยมึงเร็วๆดิยากกูจะทำอย่างอื่นเนี่ย มึงอยู่ไหนเนี่ย
ก็คิดว่า คน
เออมึงเข้ามึงลึกเข้ามาในวอร์โซนอีกดิ กูหลุดว่ะไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอะ
เออนี่ไงเจอละ กูหลุดดิใช่มึงเอารถกูไปขับเล่นดิ เร็วๆเลย <coughs> ครับผมผมจะ <coughs> เฮ้ยมึงถือพวกมาทำไมอ่ะ หมัดเปล่าเฮ้ย ตัวนี้จะได้เปรียบหน่อยนะครับ คุณก็แค่
ทำไมกูต่อยมึงไม่เข้าวะ
มันเข้าอยู่ครับ
HIROSHI you know what it is บอลสิพวกกู fuck you bitch สู้สีทองพวกแม่งโคตรลิ้นเซฟนั่งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่ปานีคิดจะบวกพวกมึงคิดให้ดีและกูไอ้กล้ามันจะ fuck that shit จำชื่อกูไว้พวกกู HIROSHI HIROSHI you know what it is บอลสิพวกกู fuck you bitch สู้สีทองพวกแม่งโคตรลิ้นเซฟนั่งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่ปานีคิดจะบวกพวกมึงคิดให้ดีและกูไอ้กล้ามันจะ
ไอ้เหี้ยค้างค้างเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็น
fuck that shit จำชื่อกูไว้พวกกู HIROSHI HIROSHI มาถึงเวลาของไอ้กะมาพังงาด พวกมึงรู้ดีใน someday กูตัวฉกาจใครที่ไม่รู้จักกูตอนเดินผ่านมึงอย่าประมาทสเต็ปต่อยกูโนหนึ่งเดี๋ยวมัดจะพุ่งเข้าไปที่ปาก HIROSHI คือตำนานที่พวกมึงไม่มีวันลืมส้นตีนที่กูเอาไปฝากให้พวกมึงรีบเอามาคืนและในวอมึงแพ้กูไอเด็กเชี่ยอย่าทำลืม
เจ็บแล้วหน้าเจ็บแล้วหน้า
รับหลังมึงปากดีแต่ต่อหน้าสึกทำมึนหนึ่งในสามของ FiveM มีชื่อกูติดใน top rank กูยังไม่ได้ทำอะไรแค่เห็นกูมึงก็ช็อกและก็ต้องขอโทษด้วยถ้าพวกที่ทำให้น้องแค้นในใครจะเป็นราย
เฮ้ยค้างเฉยเลย
มึงร้องเพื่ออะไรวะ
ต่อไปปีศาจสีทองกูพร้อมแล้วหมัดเปล่าหรือว่าอาวุธไอสัตว์พวกกูก็ได้หมด
ใครร้องมึงวิ่งหนีกูไหมอ่ะ
ไม่ยุ่งกับ HIROSHI ชะตาชีวิตมึงใกล้จบ อยู่ดีๆไม่ชอบเดี๋ยวหัวมึงโดนกูไล่กดและกูจะจัดให้หมดแม็กจนพวกมึงลองว่าได้โปรด HIROSHI you know what it is บอลสิพวกกู
นั่งแป๊บนึงแป๊บนึงพักพักเหนื่อย
fuck you bitch สู้สีทองพวกแม่งโคตรลิสเซฟนั่งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่ปานี
ตัวมึงจะถุนหมามากอะ
ใคร
คิดจะบวกพวกมึงคิดให้ดีและกูไอ้กล้ามันจะ fuck that shit จำชื่อกูไว้พวกกู HIROSHI HIROSHI you know what it is บอลสิพวกกู
เออมึงพักเหี้ยอะไรมึงมาต่อยอยู่นี่ มึงจะต่อยทำไมมึงจะพักอะ
fuck you bitch สู้สีทองพวกแม่งโคตรลิสเซฟนั่งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่ปานีคิดจะบวกพวกมึงคิดให้ดีและกูไอ้กล้ามันจะ
นะครับไก่ไก่มันร้องให้พักนะครับผมนะ ธรรมดาแหละครับคนคนเก่งก็ได้เปรียบไปนะครับผม
fuck that shit จำชื่อกูไว้พวกกู HIROSHI HIROSHI ไม่สนมึงเจ๋งมาจากไหนแต่พวกกูไม่เคยรองใครเพราะพวกกูเกิดมาเพื่อนำใครอยากจะตามก็ตามไป
ผมสายวนถึกอยู่แล้วไง ดูครับไก่หยิบพวกมานะครับผม
และใน someday มึงควรจะรู้ว่าทางใครให้พวกมึงฟังกันให้ชัดๆยินดีต้อนรับสู่ทางตายและหมัดกูหนักจริงไม่มีหนทางที่จะมาหยุดกูสเต็ปพวกกูมันจัดจ้านใครห้าวลองเข้ามาหยุดดูไอ้เหี้ยพลังแห่ง
เดี๋ยวผมจะกำลาบมันเอง ไอ้เหี้ยเล่นพวกต่อเลือดกูก่อนอ่ะไอ้หน้าส้นตีน ครับเดี๋ยวผมใช้หมัดเปล่าสู้
ก็ไม่ครบก็ได้นะหัดได้ไหมล่ะ
ซาตานไม่มีใครหันมาเหยียบได้ถ้าปากมึงหุบไม่ได้เดี๋ยวตีนกูจัดระเบียบให้ระวังว่ามีดจะเบียดไส้ถ้าพวกมึงซากระสูตรทอง
ผมใช้หมัดเปล่าสู้พวกนะครับ ให้รู้ว่าครับไอ้ยาชีมันน่าส้นตีนขนาดไหนนะครับผมมามาครับมา
มัดรวมกันมาให้หมดจะแก๊งจะกิ้วหรือกลุ่มกอง
มาดิยาชี มาดิ
ถ้าพลาดจะมาเดี่ยวให้พวกมึงขุดหลุมรอและที่มึงยิงพวกกูไม่เข้าเพราะพวกมึงใช้กระสุนปลอม กูโคตรจะหันสาวเวลากูเห็นมึงนองเลือด และคอมึงว่างเปล่ากูอยากจะยืมมันลองเชือด
เวลาวิธีสู้กับอาวุธ
feel กำลังดีอย่าทำให้กูอารมณ์เครียดดูดูมึงตายไปทีละตัวโดยไม่จำเป็นต้อง
โอ้ไม่มีหมัดเอกไอ้เหี้ยส้นตีน
HIROSHI you know what it is บอลสิพวกกู fuck you bitch สู้สีทองพวกแม่งโคตรลิสเซฟนั่งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่ปานีคิด้จะบวกพวกมึงคิดให้ดีและกูไอ้กล้า
โอ
but the fuck that shit จำชื่อกูไว้พวกกู HIROSHI HIROSHI you know what it is บอลสิพวกกู fuck you bitch สู้สีทองพวกแม่งโคตรลิสเซฟนั่งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่ปานีคิดจะบวกพวกมึงคิดให้ดีและกูไอ้กล้า
ดูครับดูยาชีนะครับผมทุก คนดูครับดูครับดูครับ ดูครับสู้กูไม่ได้หยิบพวกมาเล่นนะครับผม
but the fuck that shit จำชื่อกูไว้พวกกู HIROSHI HIROSHI you know what it is ปอลสิพวกกู
เฮ้ยยาชิมึง
fuck you bitch สู้สีทองพวกแม่งโคตรลิ้นเซฟตั้งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่ปานีคิดจะ
ยาชิมึงอุ้มกูไปดิ
ด่ากูอยู่ที่หอ
บวกพวกมึงคิดให้ดีและกูไอ้กา but the fuck that shit จำชื่อกูไว้พวกกู
ก็แล้วแต่มึง
HIROSHI HIROSHI you know what it is ปอลสิพวกกู fuck you bitch สู้สีทองพวกแม่งโคตรลิ้นเซฟตั้งไว้ก็จะโดนกูฮิตการต่อยแต่ละครั้งพวกกูไม่ปานีคิดจะบวกพวกมึงคิดให้
นะครับมันจะเอาลากกูอีกครับทุกคน
อุ้มไปไหน
ดีและกูไอ้กา but the fuck that shit จำชื่อกูไว้พวกกู
เข้า Warzone ดิ
HIROSHI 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 ที่
เฮ้ยไม่ใช่ Warzone หรอวะ
call me daddy ไม่มีใครสามารถมาแทนที่สายมึงกลับมาไว้กูไอ้สัตว์ you wanna
รถกูจะพังแล้วเฮ้ย
และ you know way กูไม่รู้ we can't say but
พาไปเลยพาไปวอร์โซน
ไม่ใช่ Warzone ตรงนั้นน่ะเฮ้ยเฮียแม่งทำไปนอกไอ้สัตว์ โอ้ยเฮียมึงพาเข้า Warzone ดิเฮียแม่งเล่นดีๆต่อโอ้ยเฮียกูตายเลยบัดซบ ไอ้เฮียโคตรแม่มึงไงสัตว์ตายเลย
วิทย์อยู่ไหน
นี่โคตรแม่มึงอ่ะกูตายเลย มึงเล่นดีไม่เป็นเหรอวะ ไม่ต้องมาคุยเลยสัตว์มึงไม่ใช่เพื่อนกูละ หน้าตีน เฮียไม่เล่นแม่งละหน้าเฮีย จำไว้เลย
เอามึงด่าใครอ่ะ
กูด่ามึงไงสัตว์
เออมึงจะทำไม
เอ้ยมึงเฮียอะไรอ่ะ
มึงด่ากูก่อนนะไอ้สัตว์
เออได้ดิเฮียมึงมาดิ แม่งลากกูตายอ่ะ
แล้วมึงคุยเลยอ่ะ
มาดิเฮียหน้าส้นตีนทุย
เอามึงมาดิมึงมาดิ
มาดิได้เฮียได้ได้ได้ ได้ไอ้สัตว์ทุกคนดูนะครับทุกคน ดูความสะทุนของมันครับ แล้วก็ ธรรมดาครับ ก็คือ <coughs> เดี๋ยว ต่อยธรรมดาก็คือตรงนี้นะครับ แต่ถ้ามีถ้ามี X นะครับถ้ามีหมัด H แล้วมันยกมือนะครับตัวนั้นอ่ะโกงจริงครับ ก็คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดตอรี่กับไอ้เหี้ยนั้นก่อนนะ